วันนี้มาทำธุระป่าตองอะค่ะ ให้มาดูบรรยากาศเก็บไว้ในความทรงจำ หลังโควิด สิบเก้า ทุกอย่างล้างหมดเลย แล้วเมื่อวานน้ำท่วม แล้วก็น้ำลดแล้ว ร้างแล้วก็ล้าง <laughs> ร้างไม่มีคน แล้วก็ล้างให้สะอาด เก็บไว้ในความทรงจำค่ะ ไว้ดูกัน เป็นยังไง ไม่มีคนเลย ร้านค้าทุกอย่างล้างหมดเลย ห้องชงห้องเช่า แต่ก่อนนี่แท็กซี่ โอ้ ตุ๊กตุ๊กจอด ไม่มีที่จอดเลยนะ ตอนนี้โล่ง ก็จะมีจัดพร้อมให้ถ่ายรูปด้วย เก็บไว้ในความทรงจำปี สองพันสองร้อยยี่สิบ หลังโควิด สิบเก้า แล้วก็หลังมันฝนตกหนักๆน้ำท่วม ป่าตองภูเก็ต ประเทศไทย ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่เคยหลับไหล แต่ตอนนี้มันหลับไหลไปเลย หลับแล้วก็ร้าง แล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยน้ำท่วมต่อ แต่ก่อนนี่ห้องช่องห้องเช่าทำเลเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ไม่เคยว่าง เลย มีจะมีคนมาเซ้งมาขายของตลอด แต่นี่คือห้องเช่ามีแบบว่า for sale for rent for sale for rent เยอะแยะไปหมด จะหาห้องเช่าเปิดร้านคือตอนนี้คือเลือกทำเลได้ แต่เลือกแล้ว เปิดแล้วใครจะมาซื้อคนนั้นนักท่องเที่ยวไม่เข้าใช่ไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างประมาณทุกธุรกิจเลยปิดไปหมด บางเจ้าที่ก็เปิดอยู่คือเขาอยู่มานานแล้วเขาก็ต้องอยู่ไป กลับไป ต่างจังหวัดก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเขาก็ทำแบบ ลดจำนวนลูกน้องทำตัวให้เล็กๆลง ในหัวอยู่เองก็สู้กันไปกับ ลูกน้องเก่าคนสองคนอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่กันไป สู้กันไปก็ ถ้าธุรกิจทั่วไปก็อย่างเงี้ยเจ๊ง แล้วก็เปิดติดป้ายให้ชกให้เช่า เสื้อผ้าแฟชั่นทุกอย่างก็ on sale ก็ไม่มีคนซื้อค่ะ เพราะไม่มีแขกเข้า โรงแรมก็ส่วนลดเยอะแยะเลยค่ะ ห้องพักเหลือเยอะมากก็ไม่มีแขก ก็ไทยเที่ยวไทยอยู่นะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่น สนับสนุน ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน หน้าหาดป่าตอง วันนี้เป็นวันฝนตกมืดๆครึมๆ เดี๋ยวเราเก็บไว้ดูกันเป็นประวัติศาสตร์ มีฝรั่งสองคนที่ปกติแล้ว ฝรั่งแน่นกว่านี้นะคะ เดินกัน แน่นเลย ดูร้านค้าก็ปิดกัน For rent For rent ร้านค้าร้านขายยงขายยาไม่เคยว่างก็ว่างกันนะคะ ให้เช่ามากมาย บางร้านก็ปิดไป เจ๊งไป โอ้ ติดป้ายกันมหาศาลเลยให้เช่าให้เช่า แต่อย่างหนึ่งนะถนนนะ จะโควิดไม่โควิดน้ำท่วมไม่ท่วมแล้วก็ทำถนนกันต่อไปนะคะ รัฐบาลจะประสบความสำเร็จหรือไม่เราก็เจาะกันต่อไปถนนนะคะ ก็เมืองไทยนี่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับถนนที่ไม่เคยเจ๊งนะคะ อยากเป็นวิศวะถนน นี่ค่ะ เรามาถึงถนนหน้าหาดแล้ว ธุรกิจทุกอย่างเจ๊งหมด ใครไม่เจ๊งนี่ก็คือตกเทรนด์ไปเลยนะคะ ขายเซลล์ป้ายทั้งหมด เพราะว่ามันคล้ายๆเป็นการเปลี่ยนยุคถึง New Economic ก็คือธุรกิจแบบเก่ามันโดน disruption ก็คือโดน ทำลายล้างระบบไป ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มในยุคของการเปลี่ยนผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบใหม่ อันนี้ก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยของป่าตอง มีคอนเสิร์ต มีอะไรนู่นนี่นั่น หน้าหาดป่าตองนะคะ ก็ไม่ค่อยไป Set Sport Expo พวกแข่งกีฬา พวก surfboard พวก อย่างเงี้ยไตมาราธอนนะคะ ต่างๆ แล้วก็ไม่ค่อยไปอีเวนต์กับเขาเท่าไหร่ เรากลัวโควิดคนเยอะ เราก็ไปแบบตัวเบาๆคนน้อยๆ วันนี้มรสุมเยอะ พี่นะคะ เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ค่ะ ป่าตอง ประเทศไทย หลังโควิด วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิบ สองศูนย์สองศูนย์ ค่ะ